สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุไฟลัคนาธาตุไฟนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะคะดูดวงไปกับกวางคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะก็จะเป็นในลักษณะคนคุยนะคะการตัดสินใจเลือกสถานะความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนอะไรนะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนนะคะจับไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะเป็นพลังงาน energy รวมๆ10ใบ สถานการณ์เพิ่มเติมค่ะ ให้กับใครคนนั้นนะคะ5ใบว่าจะมีปัจจัยอะไรร่วมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวจะขอบอกก่อนเลยนะช่วงเนี้ยธาตุไฟค่อนข้างมีเสน่ห์ที่รุนแรงตาตึงตาใจกับใครคนใดคนหนึ่งมากมาย คนคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุเดียวกับคุณหรือเปล่าธาตุไฟธาตุเดียวกับคุณหรือไม่ก็ชาวธาตุดินนะคะนะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะหรืออาจจะเป็นธาตุไหนก็ได้ นะแต่มันเหมือนว่าคนคนนี้ เขาค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นเข้ามาหาคุณเนาะมันเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าเข้ามา ดูเหมือนเขาจริงจังมากเลยอะกับคุณอะแต่คุณอาจจะแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆดูอะแต่เขาจะออกตัวแรงกับคุณมากเลยอะค่ะอัศวินถือไม้เท้าบางอย่างที่เขาทำกับคุณ อาจจะเกินหน้าที่คนคุย <laughs> นะ เขาค่อนข้างที่แบบ เหมือนคล้ายๆกับว่าต้องการชอบคุณมากณเวลานี้นะตอนนี้นะอยากเดินทางมาหาอยากมาหาอยากมาอยู่ใกล้ๆซึ่งคุณสองคนอาจจะคุยกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วอะนะแต่สำหรับเขาอะเขาอาจจะ ใช้เวลานะอันปุบปับนะที่อยากจะเข้ามาเป็นมากกว่านี้แต่สำหรับธาตุไฟคุณอาจจะยังแบบว่ารอดูกันอีกสักพักไหมนะไม่ต้องรีบค่ะยังมีเวลาอีกเยอะนะคุณอาจจะคุยกันทุกวันก็ได้เขาอาจจะรอการปรับเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์จากคุณแต่มันเหมือนว่าเขาต้องการไวๆอะแต่คุณอาจจะยังชะงักอยู่อะค่ะคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรมากกว่านี้ไหมไม่ใช่มาปุบปับแบบนี้บางทีนะคะนะเขาก็อาจจะโทรมานะในขณะที่คุณแบบ ยังยุ่งอะยังมีงานหรือยังทำอะไรอะไรประมาณนี้นะบางทีเขาเข้ามาในสถานการณ์ที่มันผิดเวลาด้วยอะ โอเคนะคะแต่คนนี้ค่อนข้างออกตัวแรงนะบอกเลยมีไพ่ The Chariot เข้ามา The Devil เข้ามาเนี่ยประมาณคุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยนะแค่คุณพูดอะว่าคุณต้องการอะไรเขาให้คุณหมดเลยนะเนี่ย The Devil The Chariot อยากจะเดินทางมาหาจังเลย อยากจะ เป็นมากกว่านี้เป็นมากกว่าคนคุยจังเลยนะคะ เฮ้ยธาตุไฟคุณอาจจะมองว่าเดี๋ยวห่างกันสักพักก่อนก็ได้นะระหว่างคุณกับเขา มันมีไพ่สี่ไม้เท้าอะค่ะแล้วก็มีไพ่สี่ดาบเข้ามา คุณอาจจะยังคงสถานะกับเขาไว้เป็นเพื่อนเนาะ เนี่ยมันเป็นลักษณะเงี้ยหรือสถานะอื่นก็ได้ที่ยังไม่ได้ชัดเจนในขั้นแบบแฟนอะ แต่มันเหมือนว่าคุณอยากดูมากกว่านี้นะสี่ดาบสี่ไม้เท้าเนี่ยนะอาจจะห่างเขาคุณน่ะอาจจะห่างจากเขามาก่อนสักพักหนึ่งเพราะว่าไปเห็นการกระทำของเขา คือแบบมันดูเหมือนไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ก็ได้นะที่คุณเข้าไปเห็นนะคุณอาจจะมองว่าทำไมเขาใจร้อนจังเลยมันเร็วเกินไปไหมนะคะมันเหมือนอาการที่เขาแสดงกับคุณน่ะเหมือนต้องการน่ะต้องการอะไรบางอย่างจากเราอะนะคะมันเหมือนว่าช่วงนี้คุณอาจจะค่อยๆดูเขาอยู่ห่างๆดูซิว่าห่างเขาเนี่ยเราห่างเขามาเนี่ยเขาจะพยายามนะเพื่อที่จะติดต่อเรามาไหมแต่เขาพยายามมากนะกระตือรือร้นมากเลยค่ะแต่คุณน่ะอาจจะสื่อสารกับเขาช้าเท่าที่ดูอะมีไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามามีไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามา คนคนนี้นิสัยคล้ายๆเด็ก เป็นคนใจร้อนและนิสัยเด็กจะเป็นคนอายุน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าไม่ใช่คนอายุน้อยกว่าคุณก็น่าจะแบบนิสัยแบบเด็กๆอะนะเขาเป็นคนซุกซนอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่สุขอะค่ะมันก็เลยทำให้คุณแบบต้องดูอารมณ์เขาด้วยอะว่า ตอนนี้ที่คุณคุยกับเขาหรือสถานะความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนคุณก็ยังอาจจะยังเดาไม่ออกว่าต้องการคบกับเราจริงๆนะหรือแค่ต้องการแค่ผิวเผินมันคือสิ่งนี้แหละที่คุณระวังตัว คุณอาจจะกำลังรู้จักเขาในระดับหนึ่งอะแต่อีกด้านหนึ่งคุณอาจจะยังไม่รู้จักเขานะคะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่ในนั้นนะแต่การออกตัวแรงกับคุณน่ะแบบนี้ธาตุไฟคุณมักไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> มีไพ่สามเหรียญเข้ามาด้วย ความรู้สึกของธาตุไฟเนาะ ถ้าถามว่าคนคนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีอะคุณนะ คุณก็คุยกันนะคะอยู่ในสถานะที่โอเคมันคุยกันได้อะแต่เรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ เวลาแค่นี้กวางมองว่ามันยังไม่มากพอนะสำหรับธาตุไฟอะนะคะ แต่การเข้ามาคุยของเขานะในช่วงระยะเวลาหนึ่งมันเหมือนว่าคุณก็สบายใจได้นะประมาณว่ามีเขาอะค่ะบางทีคุณเครียดมานะจากงานบ้างจากชีวิตส่วนตัวบ้างอะไรบ้างพอเราได้คุยกับเขาเนี่ยมันเหมือนว่าเราได้ผ่อนคลายอะ จากการพูดคุยอะนะแต่ถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์ คงอีกยาวอะระหว่างคุณกับเขาคุณคงต้องดูเขาอีกเยอะเลยค่ะ ยังคงสถานะความเป็นเพื่อนกันนะ บางคนก็อาจจะคงสถานะนะคะ ในลักษณะเป็น buddy กันคอยช่วยเหลือกันก็ได้ Temperance ในขณะที่เขาอะนะประมาณจะกระตือรือร้นทำทุกวิถีทางเนี่ยนะเพื่อที่จะให้มันเป็นมากกว่านี้ได้ไหมคือดูไพ่ก็รู้เลย The Chariot The Devil เข้ามาเนี่ย มีความต้องการบางอย่างสูงมาก ในตัวเขา เฮ้ยขอไพ่ขยายให้ธาตุไฟสิธาตุไฟแบบว่าตกใจการเข้ามาของเขาอาจจะทำให้เราตกใจ บางสิ่งที่เขาทำ บางอย่างเขาก็ดีเขาดีค่ะการพูดคุยเนี่ยโอเคนะใครเครียดได้เขาอาจจะเป็นคนสนุกสนานเพราะว่าตัวเขาได้ไพ่9ถ้วยเข้ามาเขาดูแบบสนุกสนานเฮฮานะคะ แต่ความสนุกของเขา เสน่ห์เจ้าคารมของเขาหรือการที่เขาใช้คำพูดอะไรแบบนี้บางทีคุณอาจจะคิดในเรื่องของคำพูดเขาว่า ไอสิ่งที่เขาพูดกับเราเนี่ยเขาไปพูดแบบนี้กับคนอื่นบ้างไหมเนี่ยแหละคือสิ่งที่ธาตุไฟคุณยังต้องดูอะ รวมๆแล้วคือคุณยังไม่ไว้ใจอะค่ะโอเคนะ โอเคเดี๋ยวลองมาดูไพ่กันสิ ไพ่ขยายไพ่7ถ้วยเข้ามา เขาอยากใกล้ชิดคุณนะเนี่ยเด็กถือไม้เท้าเนี่ยแล้วก็มีไพ่7ถ้วยเนี่ยอาจจะหาวิธีการอะไรสักอย่างเพื่อที่จะเดินทางนะคะหรือมาอยู่ใกล้ๆคุณอะ ยังไม่ใช่แฟนกันยังทำแทนกันไม่ได้นะ <laughs> คุณอาจจะคิดแบบนี้ขอไพ่ขยาย7ถ้วยให้เขาหน่อยสิ ตายแล้วธาตุไฟคุณไปทำอะไรให้เขาใจละลายคะ เขาถึงอยากเข้าหาขนาดนี้ ขอไพ่ขยาย7ถ้วยหน่อย มีไพ่เดอะมูนเข้ามา จะเป็นไปได้ไหมเนี่ยเขามองว่าสถานะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นไปได้ไหม เขาอยากได้ สถานะมากกว่านี้อะ มากกว่าคนคุยเนี่ยแต่เดอะมูนมันเข้ามาเนี่ยแล้วก็มีไพ่7ไม้เท้าเข้ามาแต่เขายังไม่ลดละล้มเลิกความพยายามนะ เขายังพยายามอยู่พยายามที่จะพังกำแพงของคุณนะเขาจะทำทุกอย่างเลยอาจจะใช้มุกเสี่ยวๆมาหยอดคุณหรืออะไรก็ได้ค่ะ The Moon เนี่ย The Moon ไม่ได้แปลว่าความลับหรือเขาเป็นผู้ชายเจ้าชู้อย่างเดียว จะหมายถึงเพศไหนก็ได้นะ <laughs> จะเพศเดียวกันหรืออะไรก็ได้ค่ะนะในคลิปนี้นะเขาอาจจะหาวิธีการนะคะนะที่มันโรแมนติกที่มันดูแบบสุดประทับใจอ่ะพยายามที่จะเข้าถึงคุณให้ได้อ่ะพยายามที่จะทำให้คุณนั้นน่ะนะจำเขาให้ได้อ่ะเนี่ย เขากระตือรือร้นนะที่อยากจะเข้าใกล้คุณนะคะ เอาไงธาตุไฟขอไพ่ขยาย4ดาบให้คุณหน่อยสิ ธาตุไฟยังรู้สึกแบบเดี๋ยวหยุดก่อนอย่าพึ่งใจเย็นๆนะคะอย่าพึ่งทำแทนอะไรแบบนี้นะให้ทำในลักษณะของคนคุยไปก่อนตอนนี้เขาเป็นคนคุยของคุณคุณก็อยากให้เขา ทำการกระทำอ่ะนะให้มันอยู่ในระดับแค่คนคุยนะคะอย่าเพิ่งมาทำให้หวั่นไหวขอไพ่ขยาย4ดาบ4ดาบค่ะ มีไพ่เดอะฟูเข้ามา โอ้ยเหนือการคาดหมาย เดอะฟูมาแล้วค่ะ4ดาบคุณยังมองว่าอารมณ์แบบเนี้ย การกระทำของเขาแบบเนี้ยมันเหมือนเขาใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอยู่นะ คุณอยากจะให้เขาเห็นความจริงว่าการที่เราสองคนจะมารักกันได้เนี่ยนะหรือว่าจะมาพัฒนากันได้เนี่ยนะไม่ใช่แค่ใช้อารมณ์ส่วนตนนะคะในคำว่าชอบหรือถูกชะตาอย่างเดียวมันต้องมากกว่านี้สี่ดาบเนี่ยคุณอาจจะยังมองเขาเป็นแบบนั้นอยู่ก็ได้ เขาต้องลดอัตรานะคะในเรื่องของอารมณ์นะแล้วก็ใช้เหตุผลให้มากขึ้น โอเคค่ะขออีกใบซิ มีไพ่ The Lover เข้ามาเห็นไหมอ่ะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขากระตือรือร้นพยายามที่จะเข้าหาคุณเนี่ยคุณอาจจะมองว่าคุณก็โอเคนะประทับใจในระดับหนึ่งที่อย่างน้อยนะคะเขายังแบบสนใจเราหรือยังมี ความรักให้กับเราเข้าใจความหวังดีนี้แต่ มันต้องมากกว่านี้ค่ะ The Lover มาก็ต้องระวัง The Lover มันอาจจะหมายถึงรักทางเลือกด้วยนะที่คุณคิดอยู่ว่าการเข้ามาของเขาแบบนี้นะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นรักทางเลือกไหมนะมันจะต้องมีอะไรมากกว่านี้มันจะต้องทำให้คุณเห็นค่าอะไรมากกว่านี้ โอเคนะคะ คือคุณอยากเห็นอะไรมากกว่านี้ไม่ใช่แค่นี้ไม่ใช่แค่พูดว่าชอบไม่ใช่แค่เอามุกเสี่ยวมาหยอดแล้วคุณจะเข้าไปประทับใจเลยแบบนี้ จะไม่ใช่ธาตุไฟแน่นอนค่ะ โอเคนะคะ ขอไพ่ตัวเขาหน่อยสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้ามาบอกอะไรคะ เขาเหมือนเขารู้ตัวนะเนี่ยว่าเขาทำอะไรที่มากเกินไป เท่าที่ดูนะขออีกใบค่ะ มีไพ่พระเข้ามาเขารู้สึกว่าเขาต้องสงบปากสงบคำมั่งแล้วล่ะ หรือ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาต้อง ทำอะไรมากกว่านี้ เพื่อคุณอะอาจจะไม่ใช่แค่เนี้ยเขาอาจจะเพิ่งจะรู้ตัวก็ได้ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปบางอย่างคุณอาจจะไม่พอใจอะนะจากการกระทำของเขาไพ่พระเข้ามาเห็นปะ เขาต้องหยุดอะไรบางอย่างจากการกระทำอะที่มันมากเกินไปอะนะเขาก็อาจจะคิดว่าเขาควรที่จะทำทุกอย่างให้มันพอดีกว่านี้ไหม ไพ่พระเข้ามานะคะ โอเคเขากำลังปรับอยู่ค่ะเนี่ยแล้วก็มีไพ่3ถ้วยเข้ามาเนี่ยตอนนี้ในลักษณะคุณอาจจะมองสถานะเป็นคนคุยหรือแบบเพื่อนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ ลด การกระทำบางอย่างนะคะลงมา1ก้าวนะเนี่ย3ถ้วยเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะหรือเขาอะนะเพื่อที่จะไม่เสียคุณไปอะ เข้าใจไหมคุณอาจจะห่างจากเขาไปเพราะว่าเขา ออกตัวแรงแบบนี้แหละ มันทำให้คุณกลัวก็ได้นะธาตุไฟ โอเคนะคะ เขากำลังคงไปคิดแหละตอนนี้นะกำลังคิดแหละนะคะ โอเคค่ะก็อาจจะมีอะไรที่ เขาจะทำให้คุณเห็นมากกว่านี้ถ้าเขาอยากพัฒนากับคุณจริงๆนะถ้าไม่ใช่แค่ผิวเผินนะธาตุไฟ โอเคนะคะมาดูกันค่ะตัวคุณสามเหรียญมาบอกอะไรไม่เหมือนคุณก็พูดกับเขาให้เคลียร์นะพูดให้เขาเข้าใจนั่นแหละทุกครั้งที่เขาออกตัวแรงอะไรบางอย่างคุณก็ขำกับเขานะแต่บางเรื่องคุณก็ไม่ขำด้วยนะ บางเรื่องคุณจริงจังอะค่ะธาตุไฟเดี๋ยวจะลองมาดูสามเหรียญให้คุณหน่อย สามเหรียญมาบอกอะไรคะ มาบอกไพ่ The Death เข้ามาโอ้ตรงไปเลย ธาตุไฟเป็นคนพูดตรงไปเลยว่าคุณต้องการอะไรเดทเข้ามาอะไรที่คุณไม่ชอบอะไรที่คุณไม่ต้องการคุณพูดให้เขาฟังไปหมดเลย ตอนนี้เขาอาจคงกลับไปทบทวนตัวเองแล้วล่ะนะจากสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยขออีกใบค่ะ <laughs> มีไพ่7เหรียญเข้ามาคุณพยายามที่จะพูดให้เขาเข้าใจเห็นปะแล้วก็บอกกับเขาว่าถ้าเธออยาก ที่จะให้ฉันรักมากกว่านี้หรืออยากให้ฉันนั้นปรับเปลี่ยนสถานะจากคนคบไปเป็นอะไรมากกว่านี้นะคะก็ต้องทำให้คุณเห็นสิต้องเห็นสิว่าเขาอะทำให้เห็นในความรักที่เรามีนะคะให้มันมีค่ามากกว่านี้สินั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายอะที่จะทำให้ธาตุไฟอะนะเข้าไปรักหรือเข้าไปรู้สึกอะมันต้องมีมากกว่านี้7เหรียญน่ะ โอเคค่ะ โอเคนะธาตุไฟช่วงนี้ความรักนะสำหรับคนคุยก็รู้สึก happy ดีแต่บางอย่างก็อาจจะไม่ happy นะจาก บางอย่างที่เขาทำใส่เรานี่แหละนะคะ มาดูตัวเขาเขาเป็นยังไงเอ่ย3ไม้เท้า9ถ้วย The Hermit ก็เข้ามาตัวเขามีไพ่ The Sun 4ดาบเห็นปะเขากำลังทบทวนตัวเองเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย เขากำลังพยายามที่จะลดนิสัย9ถ้วยมาบอกในเรื่องของนิสัยก็ได้นะกำลังมองนิสัยบางอย่างว่ามีตรงไหนบ้างนะที่คุณไม่ชอบเขาอาจจะเพิ่งรู้ตัวว่าบางสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาดูเหมือนล้อเล่นกับคุณมากเกินไปไหม เขาพยายามจะปรับค่ะเพราะอะไรเพราะ The Hermit เข้ามามันเหมือนว่าธาตุไฟคุณไปสอนบทเรียนอะไรให้เขาไม่รู้และตอนนี้เขาก็กำลังมองจากสิ่ง ที่เขาทำลงไปก็ได้ The Hermit อะเหมือนทบทวนนะคะนะ The Sun แต่เขาก็ยังชอบคุณอยู่นะ เนี่ย The Sun เขายังชัดเจนกับคุณอยู่นะเขายังอยากได้สถานะอยู่นะอยากให้มันมีมากกว่านี้นะสิ่งที่เขาทำลงไปอาจจะมีติดตลกมีอะไรบ้างอ่ะเขาอาจจะแค่แบบอยากทำให้คุณมีความสุข คุณอยากเห็นเขาจริงจังมากกว่านี้เขาอาจจะปรับเปลี่ยนหรือทำอะไรบางอย่างให้มันจริงจังมากกว่านี้ก็ได้ โอเคนะคะ ลองขอไพ่ แนะนำให้กับธาตุไฟหน่อย ไพ่แนะนำธาตุไฟค่ะกวางขอ5ใบให้กับคุณ ไพ่แนะนำธาตุไฟนะคะมีไพ่8ไม้เท้าเข้ามา ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ คุณก็ชอบเขานะ แต่คุณจะไม่ตัดสินอะไรง่ายๆด้วยอารมณ์ชั่ววูบ หรืออารมณ์เพียงแวบแรกนะที่ได้เข้าไปชอบเนี่ย8ไม้เท้าเข้ามานะ โอเคค่ะอะไรที่มันเกิดขึ้นกระทันหันในความรู้สึกเนี่ย นะคุณจะชะลอมันไว้ก่อนก็ได้นะในบางคน เนี่ยเห็นปะ10ไม้เท้าเข้ามานะคะคุณตามความรู้สึกทันนะเนี่ยธาตุไฟ10ไม้เท้าเนี่ย คุณตามความรู้สึกทันค่ะว่า8ไม้เท้าเนี่ยมันยังไม่พอ10ไม้เท้ามันจะต้องมีอะไรมากกว่านี้สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่เห็นเนี่ยนะคุณจะต้องไปเห็นก่อนนะคะนะ10ไม้มันบังไว้อยู่นะ ตอนนี้อาจจะยังมองเห็นในเรื่องของอารมณ์เป็นที่ตั้งเนาะ มีไพ่1เหรียญเข้ามาคุณค่าของความรัก อยากได้อะไรที่มันจริงจังบ้างอะ ไม่ใช่มาคุยให้รู้สึกดีนะคะหรือมาพูดให้สบายใจแบบเนี้ย คือ คุณอาจจะผ่านจุดนั้นมาแล้วอะนะกับเขาอะแต่ตอนนี้คุณ ต้องการจุดเริ่มต้นอะที่มันแบบจริงจังอะค่ะ อีก2ใบ มีไพ่ราชินีถ้วยเข้ามาก็เปิดโอกาสให้เขาไม่ได้แบบว่าปิดประตูไม่ได้แบบไม่ให้โอกาสเขาเลยมันอยู่ที่ว่าเขาจะ ทำอะไรให้คุณเห็นน่ะหรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่จริงจังคือคุณอยากเห็นบางอย่างในตัวเขาอะค่ะ โอเคค่ะอีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่อัศวินเหรียญเข้ามา เห็นไหมแล้วคุณถึงจะมอบบางสิ่งบางอย่างที่มันมีค่าให้กับเขาได้อะ มันเหมือนตอนนี้เขาทำการกระทำของเขาที่ปฏิบัติต่อคุณน่ะ คุณยังรู้สึกว่าคนคนนี้ยังเหมาะในสถานะเพื่อนหรือคนคุยอยู่ถ้ามันมีอะไรมากกว่านี้มันก็ไม่ได้ยากเลยนะสำหรับคุณแต่ที่บอกแล้วค่ะมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันโอเคนะคะธาตุไฟจบแล้วนะเดี๋ยวจะทำราศีให้แยกให้ทีหลังเดี๋ยวกวางจะทำเป็นธาตุให้ครบทุกหัวข้อก่อนนะคะโอเคนะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ